เอาล่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะเรามีการพูดคุยกันนะฮะกับณัฐ ศักดาทรนั่นเองแล้วก็ตอนนี้นั้นเขารอสายอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะในช่วงเวลานี้แหละกับเป็นปลื้มศิลปินนั่นเองนะครับ
เป็นปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มศิลปิน
เมื่อกี้ให้ฟังไปแล้วนะคุณผู้ฟังสำหรับซิงเกิลล่าสุดของหนุ่มคนนี้ที่มีชื่อว่ารักเธอคนเดียวหรือว่า One Love นั่นเองนะแล้วก็ตอนนี้เขาอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นัทนะฮะ
ครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกไหมอ่ะจากการกลับเข้ามาอยู่ค่ายใหญ่
ไม่ไม่ก่อนหน้านี้มีแล้วยิ่งคุยยิ่งเหงา
อ๋อเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับทั้งสองเพลง
ดีครับผม อย่างเพลงเพลงนี้ก็ปล่อยมาได้แค่เดียวแต่ก็ชาร์ตเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ
อืมแล้วแรกพี่อยากทราบก่อนว่าอ่าเหมือนกับมาบ้านหลังเดิมด้วยใช่ไหม
หมายความว่าไงครับบ้านหลังเดิม
เคยเคยทำงานค่ายใหญ่ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอ่อตอนก่อนเข้า เอ เอฟ อีกครับตอนนั้นเคยทำงานเบื้องหลังที่จะทำทำเป็นฟรีแลนซ์ช่วยอยู่ไม่กี่เพลงครับตอนนั้น
อืมแล้ววันนี้กลับมาเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยเรามีเรียกว่าอิสระมากขึ้นไหม
อิสระมากขึ้นไหมจริงมันก็คือเหมือนเหมือนเราได้ได้มองอะไรโตขึ้นนะครับอย่างมาที่นี่เราก็ได้เจอแบบ นักแต่งเพลงเก่งๆหลายคนมากอะครับแล้วเราก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากที่พี่ๆเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วจากบ้าน เอ เอฟ เราเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างเพราะว่าหลายปีเหมือนกันที่เราอยู่
โอ้ยอันนั้นก็ยิ่งก็ได้เยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามันก็คือจุดเริ่มต้นของเราเป็นประตูที่เปิดให้เราได้มีโอกาสต่างๆจนทุกวันนี้อะครับแล้วก็ มีทำให้มีแฟนคลับแฟนเพลงตามมาเพราะว่าอยู่เอฟตอนนั้นก็ห้าปีอะครับ
อือหือ
ที่จะย้ายมาที่นี่
อ่าฮะแล้วแฟนคลับยังตามเรามาอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่า
ตามสิครับ
<laughs> แฟนคลับหายไปเยอะไหมอ่ะเพราะว่าหลายปีแล้ว
เขาเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเขาชอบเราที่เป็นเป็นตัวตนของเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของเราไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
เราอยู่อืม
จากที่พี่เห็นใน Facebook นี่มีกิจกรรมเยอะมาก
ก็จะมีเรื่อยๆใช่ครับ
นอกจากงานเพลงแล้วนี่มีอย่างอื่นบ้างไหมที่เราทำ
นอกจากงานเพลงอะครับตอนนี้
อ่า
งานด้านอื่นนะครับก็จะเป็นงานเพลงเป็นหลักอย่างเนี้ยเดี๋ยวต่อจากนี้ก็เป็นงานเพลงอีกเป็นเพลงประกอบซีรีส์กลางไปกลางปีก็ละครเพลงก็คือยังยังคงที่มันจะเกี่ยวเนื่องกับเพลงทั้งนั้นนะครับ
อ่า อือหือแต่ว่ากิจกรรมนอกเหนือจากนั้นนี่ก็มีการไปทาสีโรงเรียนใช่ไหม
อ๋อนั้นมันก็ เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเพลงเหมือนกันครับมันอยู่ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเพลงรักเธอคนเดียวนี่แหละเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า One Love Charity เราก็ไปโรงเรียนบ้านหนองข้ามจังหวัดลพบุรีครับไปซ่อมแซมห้องสมุดแล้วก็เอาหนังสือไปบริจาคด้วยสามพันเล่ม
อือหือแฟนคลับก็ไปช่วยด้วย
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าแล้วไปเจอน้องๆเนี่ยแวบแรกเนี่ยที่เราเห็นเรารู้สึกยังไง
โรงเรียนใช่ไหมครับ
อืม
จริงน้องๆเขาน่ารักมากเลยนะมีแบบเตรียมดอกไม้เตรียมอะไรมาให้ด้วยเป็นน้องๆตัวน้อยมากครับเพราะว่าอยู่ระดับอนุบาลถึงป .หก
อืม
ผมไม่ถึงเอวผมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่ว่าคือสิ่งที่เราไปทำอะไรนะครับมันมันรู้สึกดีมากเพราะว่าตรงตรงที่การที่เราทำห้องสมุดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรจะอยู่ในชีวิตของน้องๆเขาทุกวันที่เขาไปโรงเรียนน่ะอืมแล้วมันเป็นมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยครับ
อืมน้องน้องน้องมีปฏิกิริยายังไงบ้างครั้งแรกที่ได้เจอเรา
ผมก็ตื่นเต้นกันครับเขา ยิ้มแย้มน่ารัก
อ่าฮะแล้วก็กิจกรรมครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าน้องๆก็ได้ห้องสมุดใหม่ด้วยอะเนาะ
ใช่ครับมันก็คือ
อ่ะ
คือผมก็หวังว่าเขาได้ใช้มันอย่างเต็มที่แล้วก็เหมือนเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเขาเติบโตไปเพื่อเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมนะครับ
อ่าโอเคย้อนกลับมาเรื่องเพลงกันนิดนึงอ่าสองเพลงเนี้เป็นเพลงช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ตัดออกมาโอเคมิวสิกวิดีโอออกแล้ว
ออกแล้ว
อ่าฮะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ดีทีเดียวเลยครับเพราะว่า เอ็ม วี ปล่อยไปประมาณสองอาทิตย์ครับนี่เกือบล้านวิวแล้วครับเอ่อแล้วก็คือ เอ็ม วี นี้เราตั้งใจ สร้างจากเรื่องจริงอะครับเป็น
อืม
เพื่อให้คนอยากเพื่ออยากให้คนได้รู้สึกว่าความรักแท้มันยังมีอยู่ในชีวิตจริงของคนเราวันเนี้ยไม่ไม่ได้หลงเหลืออยู่แค่ในนิยายที่เขาพูดกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
คือเรื่องราวมันก็จะเป็นคู่เพื่อนที่เขาโตด้วยกันผู้หญิงฝันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสตั้งแต่เด็กอยากจะได้ไปเที่ยวรอบโลกแต่ว่าตัวผู้ชายเนี่ยมันข้ามกันคือเขาไม่ได้มีความฝันว่าอยากจะเป็นอาชีพอะไรอันใดอันหนึ่งอะไรเงี้ยครับแต่คือเขาฝันแค่ว่าหญิงอยู่ที่ไหนอ่ะเขาอยากจะอยู่ข้างๆผู้หญิงอืมแค่นั้นเอง
อืมอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ตั้งเพลงนี้ขึ้นมาเหรอครับก็เราอยากจะได้เพลงที่มันเป็นตัวแทนของรักนี่แหละครับเอ่อให้คนได้รู้สึกว่าความรักที่ดีที่มันรักอยู่เดียวแบบซื่อสัตย์พร้อมทุ่มเทให้คนคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันยังมีอยู่จริงครับ
อือหือแล้วก็มีการวางแผนสำหรับเพลงต่อไปหรือยังครับ
ทำเสร็จแล้วครับเพลงต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นโปรเจกต์พิเศษเพลงประกอบซีรีส์ Love Sick ที่เมื่อกี้พูดพูดให้ฟังถึง
อ่าใช่ใช่แต่ว่าก็จะรวมอยู่ในอัลบั้มของเราด้วย
ตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้วางเป็น เป็นอัลบั้มขนาดนั้นนะครับก็คือทยอยทำทีละเพลงปล่อยทีละเพลงก่อนแล้วครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวอาจจะมีสิทธิ์ได้รวมอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวว่ากันอีกที
อืมจะมีเพลงเร็วไหมฮะ
เพลงเร็วเดี๋ยวต้องมีครับไม่ไม่ร้องแต่เพลงช้าแน่นอนครับ
<laughs> ตั้งไว้หรือยังว่าจะทำประมาณไหนเร็วประมาณไหน
เอ่อจริงๆก็ ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ fix ไว้ทีเดียวนะครับว่าจะต้องเป็นเพลงเร็วแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆตัวผมเองผมก็ชอบเพลงเร็วหลายๆแบบแต่ว่าแต่ที่คงไม่ได้ทำคือคงไม่ได้ dance กระจายอะไรขนาดนั้นนะครับก็
อืม
มันมีจังหวะแต่คงไม่ได้ถึงกับแบบไปเป็นท่าเป็นอะไรขนาดนั้น
อืมพูดถึงเรื่องงานเพลงแล้วเนี่ยอย่างเรื่องหนังสือล่ะทิ้งห่างจากเล่มแรกไปนานจัง
เอ่อนานใช่ครับแต่นี่เมื่อคืนเนี่ยผมเพิ่งโพสต์พอดีว่าปีนี้ผมตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือสัปดาห์ละเล่ม
อืม
แล้วก็อ่านเล่มที่แปดของปีนี้พอดีก็คือครบสองเดือนก็ได้แปดเล่มพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออเราก็อยากกลับมาเขียนอีกทีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องรวบรวมความคิดอะไรให้มันให้มันตกตะกอนนิดนึงนะครับอืมว่าจะเขียนอะไร
อืมแล้วคอลัมน์ในหนังสือและคอลัมน์ที่เราเขียนเนี่ยเกี่ยวกับอะไรฮะ
ไม่มีครับไม่ได้เขียนคอลัมน์ครับ
อืมจริงเหรอไม่มีเหรอมีแต่เขียนคำนำในหนังสือใช่ไหม
อ๋อเห็นคนนำอะไรเข้าไปแหละก็จะมีเรื่อยๆครับแต่ว่าคอลัมน์เนี่ยไม่มีเคยมีติดต่อมาว่าผมปฏิเสธไปเพราะก็อยากจะมุ่งเน้นที่งานเพลงให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วหนังสือเล่มใหม่ที่มีโครงการว่าจะทำเนี่ยมีการตั้งโครงหรือยังว่าจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนจะเหมือนเล่มแรกไหมหรือว่าจะแตกต่างจากเดิม
บันดาลใจขึ้นมาเมื่อคืนนี่เองครับยังยังไม่ได้คิดอะไรลงรายละเอียดเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวต้อง
อืม
แป๊บหนึ่ง
อืมก็เรียกได้ว่ายังต้องรอกันต่อไปเรื่อย
ใช่ลองต่อไปตอนนี้ฟังเพลงก่อนรักเธอคนเดียวเนี่ยแล้วก็ดู เอ็ม วี เพราะว่าตอนตอนนี้ก็คืออยากให้เน้นเน้นที่เพลงอะครับอยากให้คนได้รู้สึกว่า เออนี่มันคือเพลงใหม่ของเราที่ออกมาเพราะว่ามันเป็นเพลงความหมายดีด้วยอะครับเพราะว่า เออถ้าฟังแล้วเนี่ยก็อยากจะให้แบบหลายคนได้กำลังใจอ่ะถึงอยากจะให้ได้เจอรักแท้ในเพลงนี้เร็วๆครับผม
ๆอืมเพลงนี้จะมีการโปรโมททริปในต่างจังหวัดไหมครับ
อ่าโปรโมทเลยนะครับ
อ่าจะมีการโปรโมททริปในต่างจังหวัดไหมกับเพลงนี้
อ่าจริงๆก็จะมีอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องติดตามในโซเชียลเน็ตเวิร์กของผมนะครับมันจะมี Facebook Fanpage Twitter Instagram แอท Nat Sakdatorn เข้ามาลองติดตามข่าวสารกันได้เดี๋ยวบอกก่อนไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เมื่อไหร่เนี่ยครับ
อืมโอเคแล้วเพลงนี้เนี่ยเราสามารถโหลดได้ที่ไหนฮะ
อ่าได้แล้วที่ดอกจันสองสามสิบสิบนะครับหรือว่าไอจูสังเกตบอกก็ได้ครับ
โอเคท้ายนี้เลยจะฝากคนฟังไหมครับ
อ่าก็ขอฝากเพลงด้วยครับเพลงเธอคนเดียวแล้วก็จริงๆแล้วอยากขอบคุณอยากขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบเพลงนี้ขอกันเข้ามาจนมันเปิดเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณหลายคนที่เอาเพลงนี้ไปใช้แบบ บอกรักคนที่ตัวเองรักเนี่ยครับแทนความรู้สึกก็ดีใจมากนะครับที่มันมันกลายเป็นเพลงที่ได้อยู่ในชีวิตรักของทุกคน
โอโอเคแล้วหวังว่าคงจะมีเพลงแบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการพูดคุยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคเรียบร้อยนะคุณผู้ฟังกับ Nat Sakdatorn นะฮะพูดคุยกันไปเรียบร้อยกับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่ารักเธอคนเดียวนั่นเองนะฮะอีกเพลงหนึ่งที่ต้องบอกว่า อืมเป็นเพลงช้าๆตามสไตล์ที่เขาถนัดแต่คุณผู้ฟังแล้วก็เรียกได้ว่าให้ฟังกันไปแล้วด้วยนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับของ Nat Sakdatorn น่าจะถูกอกถูกใจไม่ใช่น้อยนะสำหรับเพลงนี้แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับนั้นก็ยังคงตามงานของนัทเรื่อยๆนะคุณผู้ฟังใครที่ชื่นชอบแล้วก็คงถูกใจแน่ๆครับ